เวลา 19:30 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ นายฐาปนะสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดทำกล้องถ่ายภาพไลกา Limited Edition โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยซึ่งกล้องถ่ายภาพดังกล่าวเป็นรุ่นพิเศษที่จัดทำขึ้นโดยได้รับอนุญาตจากคณะอนุกรรมการฝ่ายกลั่นกรองการขอใช้ตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกในคณะกรรมการฝ่ายโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกให้เชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ไปประดับบนกล้องเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เวลา 19:43 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายธนินทร์ เจรวนนท์ประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดพร้อมด้วยนายสุภกิจเจรวนนท์ประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์นายสุภชัยเจรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์นายภัคพลงามลักษณ์ประธานคณะผู้บริหารด้านปฏิบัติการเครือเจริญโภคภัณฑ์และนายพงเทพเจรวนนท์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องจักรในกระบวนการผลิตของโรงเนยแข็งและโรงไอศกรีมสวนจิตรลดาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2565